ครับเรามาดูบรรยากาศตอนนี้ครับนะฮะกำลังชุลมุนวุ่นวายนะฮะจะเป็นลมเป็นลมด้วยนะฮะนะครับนะฮะป๊อตจะเจาะติงเหรออย่าหวังเลยชาตินี้นะฮะแก๊งนี้ไม่เจาะหรอกครับนะฮะนะฮะแก๊งนี้ป๊อตมากนะฮะนี่ครับอันนี้มาทำกับพี่ไปแล้วเนาะชื่อน้องอะไรนะฮะ โอ้โหหน้าตาน่ารักครับโสดโสดด้วยใช่ไหม
ไม่โสดค่ะ
จบเลยนะฮะนำของพวกเรามาวิ่งทางลูกรังกันนะฮะ
ไม่ดีมั้ง
<laughs> โอเคครับมาถึงคนนี้ครับนะฮะตัวเอกของงานนะฮะเธอสวยจริงๆนะฮะใช้คำว่านางฟ้ากับเธอกันแล้วกัน
โอ้
โอ้ยนะมีคนอิจฉาด้วยนะ
ความจะอ้วกกูอยากจะอ้วก
เฮ้ยมาพูดอย่างนี้ต่อหน้าสาธารณชน <laughs> อ้วกก็อ้วกเลยนะฮะแล้วก็มากับพี่ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่าผัว
พี่
อ๋อพี่ชายนะฮะ
เขาเป็นแฟนกันนู้
อ๋อเป็นแฟนกันนะฮะมากันมาจากไหนฮะ
บางบัวทองค่ะ
บางบัวทองนะฮะนนทบุรีเนาะนะฮะวันนี้น้องออนนะฮะสาวสวยคนนี้เธอมาทำลักยิ้มนะฮะ หน้าตาสะสวยอย่างนี้รับรองมีลักยิ้มอย่างแน่นอนนะฮะเมื่อกี้บอกว่ากลัวมากเลย นะฮะรับรองว่าเธอไม่เจ็บแน่ๆนะฮะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับนะฮะตามมาครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะ เจาะแล้วนะครับนะฮะไม่เจ็บสักนิดเดียวนะฮะขอครีมด้วยนะครับนะฮะสักนิดหนึ่งนะฮะครีมถือไว้ครับนะหลายคนครับวันนี้ดีมาก อาปากนะฮะ ไม่กลัวครับไม่เจ็บจริงๆนะฮะจะเจาะแล้วนะฮะอ้าวนะฮะ ไม่เจ็บครับ อ้าปาก นะฮะไม่ต้องอ้าแรงหุบลงนิดนึงเพื่อความซอฟต์ของแก้มนะครับนะฮะ ผ่อนคลายครับน้องออนนะฮะ นี่คือสาวสวยที่มาจากนะฮะ บางบัวทองนะฮะผ่อนคลายครับนะฮะ อ๋อด้านในด้วยครับไฟฉายนะฮะด้านในปากนะอย่างับปากครับนะ มันไม่เจ็บอย่างที่เราคิดหรอกครับเจาะแก้มนะครับนะฮะ โอ้โหยาวไปยาวไปนะฮะยาวเปล่าๆนะฮะ เดี๋ยวถ้าเรายาวเราต้องเปลี่ยนนะครับนะฮะนะครับหุบปากครับน้องออนนะฮะหุบปากนะฮะ ส่องตรงนี้ด้วย เดี๋ยวดูก่อนนะเอ๊ะทำไมแก้มเราบางที่จับแก้มเราหนานะ นะฮะหนึ่งตัวผ่านไปเสร็จแล้วนะครับนะฮะ
พี่จะให้หนูดู
ดูสิต้องให้ดูสิครับนะโอ้ยพอดีพอดีนั่นแหละนะลองเคี้ยวปากดูดิ ไม่โดนนะ โดนไหมคือถ้าโดนอ่ะมันจะขบเม็ดมัน ขบเม็ดไหมไม่โดนนะฮะนะปกตินะฮะเอาให้ดูครับนะฮะ มันไม่เกิกหรอกมันจินตนาการอยู่นั่นแหละเอายิ้มสิฮะยิ้มนะฮะ ดึงแก้มขึ้นเลยเห็นไหมนะฮะดึงแก้มขึ้นเลยนะนะฮะโอเคนะตัวนี้จะไม่จมแล้วจะเป็นลักยิ้ม1,000,000% นะฮะมันไม่มีเจ็บหรอกถ้าอย่างนี้แล้วเขาเรียกว่าไม่เจ็บกันแต่นิดหน่อยเนี่ย
ตึง
จะ1 ถึง 2 วันนะฮะทำไมพี่แจ๊คถึงบอกห้ามมกเวลาเจาะไปแล้วฮะพอมันอ้าปากไปขึ้นอ้าได้แค่นี้แฟนพี่บอก อ้าปากนะฮะ ข้างในนะครับไฟฉายนะเยี่ยมมากเลยคนส่องไฟเก่งมากนะฮะเก่งมากเลยนะครับ
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว มันจะมากลางโลก
จะถอยพี่ไปขยับตัวมาหาพี่นิดนึงโอเคนะฮะครับ ขอ ชี้พี่หน่อยนะฮะ ขอบคุณมากครับ ทำหน้าลงหุบปาก ขอมือไปฉายขอมือหน่อยขอมือพี่หน่อยส่องที่มือให้พี่หน่อยไปฉายครับโอเคเยี่ยมมาก
ขอมือหน่อย
ให้ขอมือหน่อย ดีนะเขาไม่ยกมือจิ้มตา นะฮะ สวยนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าแก้มจะเล็กเนาะทำไมวะนะฮะนี่14นะนะฮะ14ครับ อ่ะลืมตา เอาทำไมจะลืมไปได้ ฮะ อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคฮะรู้แล้วว่าตื่นเต้นครับนะฮะลืม น้องออนครับนี่นะฮะเอ๋ยังยิ้มสวยเลยคราวนี้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้มีวูบนิดหนึ่งเนาะมันเป็นเรื่องของปกตินะฮะพี่ไม่ได้ซีเรียสครับเรื่องวูบเนี่ยฮะเพราะพี่มีประสบการณ์มากนะเคยรูดเสาพี่ด้วยครับนะฮะวูบเยอะ
รู้เสา
แฟนพี่นึกว่าเขาเต้นมันวูบมันเกาะเสาอยู่นะฮะโอเคนะฮะสรุปแล้วไม่ได้เจ็บนะฮะนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกเดือนหนึ่งนะฮะครับสวัสดีครับสวัสดียกมือไหว้ด้วยจ้าน่ารัก